พรนะทุกท่านนะ วันนี้จะมาปักกลดนะ อยู่ที่ด่านปอหลอนะ ที่มีรอยพระพุทธบาท ก็เคยทำคลิปไปหลายครั้งแล้ว วันนี้มีโอกาสนะ ว่างๆ ก็เลยขึ้นมาปักกลดกับโยมอีกหนึ่งท่านนะ มาด้วยกัน เพิ่งจะมาถึง ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงเย็นนะ ดูบรรยากาศรอบๆ นะ ก็ขึ้นมาด้วยกันสองท่านนะ ตัวนี้ก็มีนะ พระพุทธรูปอยู่ห้าองค์นะ ทางพระอาจารย์รักชาตินะ ท่านได้นำมาประดิษฐานไว้นะ มีญาติโยมเขามีจิตศรัทธานะ นำพระมาประดิษฐานไว้ในสถานที่อย่างนี้นะ เพราะว่าเป็นรอยพระพุทธบาท แล้วก็จะเดินถ่ายชมบรรยากาศรอบๆ ให้ดูนะ หน้านี้ก็เป็นหน้าแล้งนะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็แห้งหมด ใบไม้ก็แห้ง ต้นดอกไม้ก็เริ่ม ใบเริ่มร่วงหมดแล้ว ออกดอกใหม่แล้วก็มี ที่กำลังออกดอกก็มีนะ ดอกไม้ ดอกจิก ดอกเต็ง ดอกลังนะ กำลังเริ่มออกดอก ปีนี้ฝนไม่ตก ฝนหยุดไว ทำให้แล้งกว่าทุกปี หน้านี้ก็ใบไม้ก็เลยร่วงไว นี่เป็นพระองค์ที่อยู่ลึกที่สุดนะ ตรงนี้ก็มีพระนาคปก
ใบไม้ กวาดใบไม้ออก
มีโยมที่มาด้วยกัน ก็หาที่ปักกลดแล้วนะ
กางเต็นท์ครับ
ปักกลดกางเต็นท์
ตรงนี้นะครับ เย็นนี้นะครับ
เดี๋ยวขึ้นไปดูรอยพุทธบาทกันก่อนเนาะ ก่อนที่มันจะค่ำ เพราะเวลานี้มันก็มืดแล้วนะ 5 โมงกว่า มันก็จะเป็นหินดินดานนะ มีภูเขา เป็นหินสลับซับซ้อนลงมาเป็นชั้นเป็นชั้นนะ ก็ไม่ค่อยมีใครมาเท่าไหร่นะ ที่มาส่วนมากก็จะเป็นชาวบ้านนะ นำวัวนำสัตว์เลี้ยงนะ ขึ้นมาเลี้ยงในสถานที่แห่งนี้ ในช่วงที่ทำไร่ทำนา ก็ มันไม่มีที่เลี้ยงเขาก็เอาขึ้นมาเลี้ยงบนเขา เพราะว่าไม่ได้ห่างจากหมู่บ้านเท่าไหร่นะ ดอกไม้ก็ ช่วงนี้กำลังเริ่มออกดอกกัน บางต้นก็ใบยังไม่ร่วง บางต้นก็ออกดอกแล้วนะ ปกติก็จะโน่น ปีหลังปีใหม่ ปีนี้รู้สึกว่าออกดอกไวนะ ตรงนี้นะเป็นรอยพุทธบาทนะ อยู่บนหิน นี่ก็ถามนะ หลายคนหลายท่านนะ ที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ เขาบอกว่า ไม่มีใครทำนะ นี่เกิดขึ้นเองจริงๆ แล้วก็ถามโยมพ่อเขาก็เคยเห็นจริง แต่สมัยเขาเป็น ท่านยังเป็นเด็กนะ ขึ้นมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ท่านก็บอกว่า นี่รอยนี่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ที่เราพูดว่ารอยพุทธบาท อันนี้เป็นข้างหน้า ตัวนี้ก็มีพระพุทธรูปสององค์ เหมือนมีคนมาขยับพระพุทธรูปสององค์นี้นะ เดี๋ยวขึ้นไปดูรอยพุทธบาทข้างบนกัน แต่ร่องรอยก็อาจจะเหลือไม่เยอะเนาะ เพราะว่าการสึกกร่อนของหิน แล้วก็มีชาวบ้านที่เขาไม่รู้จัก เขาเอาไม้เอาอะไรมากระทุ้ง ก็จะเป็นรอย นี่ก็จะเป็นทางส้นเท้าเนาะ นี่เป็นแอ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นนิ้วเท้า นิ้วพระบาท แต่ก่อนหินนี่มันจะก้อนหนึ่งนะ ที่เขายกออกไปข้างล่างนะ มันจะต่อกัน มันจะไม่เอียงแบบนี้นะ พอมีคนรู้เขาก็เลยใช้รถเครนนะ เพื่อที่จะมายกลงไป แต่ว่ายกลงไปไม่ได้นะ รถเครนพังก่อนนะ ก็เลยไม่ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลบันดาลจิตบันดาลใจไว้ บรรยากาศเป็นหินดินดานเนาะ รอบๆ ฝั่งไกลๆ โน้นก็เป็นวัดภูผาเมยนะ ก็คนละฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นถ้ำพระที่เคยลงคลิปบ่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นอ่างขี้ไก่นะ ที่เป็นหลุมลึกๆ ตัวนี้นะ มันจะเป็นร่องน้ำขึ้นไปโน่นนะ ไปทางข้างบน ถ้ามาในช่วงหน้าหนาวแถวนี้ก็จะสวยงามมากนะ ดอกหญ้าดอกอะไร ออกดอกสวยงามมาก แต่หน้านี้มันแห้งหมดแล้วนะ แถวนี้ก็มีสิ่งประหลาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ แถวนี้จะมีเปลือกหอย ในบริเวณนี้จะมีเปลือกหอยเล็กๆ ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะ ก็มีเฉพาะแถวๆนี้เนาะ บริเวณแถวนี้จะมีเปลือกหอย ที่อื่นก็ไม่มี มีเฉพาะแถวๆนี้แหละ คล้ายๆว่าแถวนี้เคยเป็นทะเลมาก่อน เดี๋ยวจะหาให้ดูนะ อยู่ตามบริเวณหินแบบนี้แหละ มีเศษหอยเล็กๆ หอยทรายนะ อยู่ตามพื้นดิน ไปไหนหมดนะ พอเราจะหาก็ไม่เจอนะ ปกติก็เห็นเยอะอยู่นะแถวนี้ เศษหอยเศษ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ ท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเที่ยวเข้ามาชมได้นะ อยู่ที่ตำบลนาโสก อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร อยู่ที่ภูผาเมยนะ ทางขึ้นก็ทางชลประทาน บ้านนาโด่ หรือขึ้นทางบ้านหนองน้ำเต้าก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกัน ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วย ขอเจริญพร